การปฏิบัติงานตามจุดเน้น ห้า วิถีสู่คุณภาพ โรงเรียนวัดมหาโพธิ์ใต้ ด้านที่สอง การบริหารการจัดการเรียนรู้ เนื่องจากสถานการณ์โรคระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า ทางโรงเรียนจึงมีการจัดการเรียนการสอนแบบออนแฮนด์และออนไลน์ ผ่านช่องทางสื่อสารออนไลน์ โดยใช้แอปพลิเคชัน เฟซบุ๊ก และ ไลน์ การจัดกิจกรรมอ่านออกของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โดยคำที่นำมาใช้นั้น เป็นคำจากบัญชีคำพื้นฐาน หมวดแม่กอกา มาใช้เป็นเครื่องมือในการอ่านออกของนักเรียน
ยา คา คา ลา ดี ตี ตี สี มี ที ยา กอ ขอ คอ ปอ พอ ผี มู ดู กู ปู ถู หู กู ถือ ที ดำ ทำ ตำ นำ ตำ ลำ ทำ ใจ ใน โต เขา เตา เท
มีการจัดซ่อมเสริมให้กับนักเรียนที่อ่านไม่ออก และมีการประเมินผลการอ่านออกของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง